กราบสวัสดีพี่น้องเมืองไทยเมืองนอกเมืองนาที่เคารพรักทุกๆท่านครับ ชายพนมมาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะครับและช่องเครือข่ายของเราที่ขึ้นเมืองเกิ้งเมืองเกิ้งอยู่บนหน้าจอ ปู่เขมอนันตเขตนักประพันธ์เพลงและนักดนตรีนะครับ ท่านก็ได้เล่าถึงความสุข ที่ได้เห็นบั้งไฟพญานาค ไปฟังปู่เขมอนันตเขตเลยครับ
เอ้าคุณชายพนม จะตามไอ้คุณชายต้าไปแล้วเหรอลูกไปตาม <laughs> จะลงแม่น้ำโขงไปแล้วเหรอ เมื่อวานเรื่องพญานาควันนี้จะมาถามเรื่องบั้งไฟพญานาคมีไหม โอ้ก็มีนั่นแหละลูกเห็นไหมล่ะไฟในที่เกิดมาก็เห็นทุกปีทุกปีไม่ใช่เหรอ ก็เห็นกันอยู่ว่ามีแต่บั้งไฟนั้นจะเกิดจากพญานาคหรือเปล่านั้นจะมาถามปู่เนี่ยปู่ไม่รู้แหละเพราะปู่ไม่เห็น แต่ปู่ก็ไม่ได้บอกว่ามีหรือใช่หรือไม่ใช่ ก็ช่างมันดิลูกจะของเป็นของพญานาคหรือพญาแถนอะไรก็แล้วแต่ในเมื่อทุกอย่างมัน มีผลขึ้นมา แต่มันมีเหตุในเมื่อคนหาไม่เจอก็ไม่จำเป็นต้องไปค้น เพราะสิ่งที่เกิดมานั่นน่ะมันเป็นประโยชน์ไม่ใช่หรือ มันเป็นความสุขของคนที่เขาไปดูเป็นความเบิกบานของเขา แต่ละคนพูดคนไหนชอบคนไหนเชื่อ ก็เห็นเป็นที่ท่องเที่ยวเป็นที่เลื่องลือกัน ก็มีแต่ประโยชน์นะ มัน แล้วก็ไอ้บ้องไอ้ไฟที่เกิดขึ้นมามันก็ไม่ได้ตกหล่นใส่บ้านใครให้ไหม้แล้วทีนี้มันเป็นความสุขเมื่อเป็นสิ่งความสุขแล้วก็ไม่จำเป็นต้องไปค้นหาหรอกต้นเหตุมันนะ <laughs> แต่ถ้ามันเป็นความทุกข์ล่ะไฟดวงนั้นมันเกิดจากไหนแล้วไปทำให้ คนอื่นเดือดร้อนไหม ตัวเองเราเดือดร้อนไหมอันนั้นจึงค้นหาต้นเหตุมัน พระพุทธเจ้าท่านบอกว่า หาเหตุแห่งทุกข์ถ้าสุขเนี่ยท่านไม่หา <laughs> เอาเรื่องจริง สุขตรงไหนใครสุขตรงไหนหรือตัวเองสุขจะไปค้นทำไมเมื่อมันสุขแล้วก็คือสุขเมื่อมีประโยชน์ก็คือมีประโยชน์ไม่ต้องไปค้นหาสาเหตุมันหรอกต้นเหตุมันหรอก แต่ถ้าทุกข์น่ะจึงค้นหามันจึงตรงกับคำพระพุทธองค์ว่าทุกสมุทัยนิโรธมรรคหมายถึงว่าหาเหตุแห่งทุกข์หาเหตุแห่งทุกข์เพื่ออะไรเพื่อดับต้นเหตุไม่ให้ทุกข์ <laughs> มันเป็นอย่างนั้นนะนี่ความคิดความเข้าใจของปู่ เอา ระหว่างสองคนเนี่ยใครจะ ลงน้ำขนใครจะตกน้ำโขกระหว่างต้ากับชายพนมเนี่ยเอางั้นนะเอาได้ลูกได้เอาเจริญ